ครับผม กราบสวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องสูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยคำนวณนะครับ เลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ มาสู่พี่สู่น้องนะครับ รับชมรับฟังคิดพิจารณาพี่น้อง มักจัดขัดผ่านนะครับ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณไผมันนะครับ ในการตัดสินใจ เพราะว่าข้อมูลเรานะครับ ให้ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ เพิ่นยังว่าพี่น้องเอ้ย คันว่าวัดสบายแล้ว ศาลาคือแป้นเป่าซั่นเด้ คันว่าคุกทุกข์ยากฮ้าย สังมาล้นอั่งแดนแท้น้อพี่น้อง ยุคสมัยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยากฟังผญาเพิ่นว่า <laughs> ผญามันก็มีเยอะแยะมากมายแหละพี่น้องเนาะ ก็เว้ากันไปนะครับ คลายเครียดพี่น้องนะครับ ก่อนจะมาเบิ่งแนวทางนะครับ ของเลขมีที่มาของเราเป็นยังไงเนาะ ขอเบิ่งข้อมูลก่อนพี่น้อง ข้อมูลของเรา ของเลขมีที่มาเป็นยังไง งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่นะครับ แต่ของอันนี้นะครับ ของวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 5 นี่นะพี่น้องนี่ วันศุกร์ที่ 5 ให้มาเฉพาะตัวเด่นนะ ให้ 92 93 94 เด่นมากคือ 92 93 94 นะครับ แต่ปรากฏว่าเขามาที่ 91 ซะนะครับ เอาตามนั้นพี่น้อง เขาตัววิ่งรูดนี่เขาก็เน้นให้เน้น 9 อยู่นะ ก็ถือว่าโออยู่นะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ ของวันนี้นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 8 ธันวา 68 นะครับ ของลาวพัฒนา เลขมีที่มานะครับ ให้พี่น้องพิจารณากันนะครับผม เอามาเบิ่งมาชมกันนะครับ ของลาวพัฒนานะครับ ของวันที่ 8 นะ ก็เด่นนะครับ เด่นบนกันล่างเด้อพี่น้องนะครับ เด่นเลยก็จะมีนะครับ เด่นที่นะครับ 2 และ 3 นะครับ เด่นมากคือ 2 และ 3 เด้อพี่น้อง งวดก่อนนะครับ ได้ 9 กับ 0 เน้นไปที่ 9 มาจริง 91 นะ แต่ประกบคู่ให้ 92 93 ไม่เข้านะพี่น้อง งวดนี้เด่นมากนะครับ ก็คือ 2 นะครับ หรือว่า 2 จะขึ้นมาพี่น้องนะครับ เขาจะกลับมาไหม 2 นะครับ แต่ก่อนนี้ไล่ 2 จนว่าหมด ไม่มีอะไรเหลือนะครับ ทั้งเบิ้ลทั้ง 1 2 2 0 2 3 ออกหมดนะครับ วันนี้เรามาตามกันนะครับ ก็จะมีนะครับ 14 นะครับ 15 16 24 25 26 34 35 36 นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้พี่น้อง ชุดกันเห็นไหม นี่ มันมาด้วยกันของงวดก่อนเห็นไหมพี่น้องนี่ 9 กับ 1 นี่นะครับ แต่ตัวกันเข้าไปกันหลักหน่วยก็คือ 3 กับ 4 นะครับ 0 กับ 9 นะครับ ไม่ว่า 9 กับ 1 ซะ แต่จะได้ถูกเนาะพี่น้องนี่เนาะ งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขาก็จะนะครับ กันไว้นะครับ กันไว้ก็จะเป็นนะครับ 1 2 นะครับ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น 4 6 นี่นะพี่น้อง หลัก 10 กับหลัก 10 หลักหน่วยกับหลักหน่วยนะ เนี่ยไว้เป็นตัวกันนะพี่น้อง แล้วนะครับวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ ตัวที่สามารถนะครับ นี่เนาะพี่น้อง เน้นนะครับ เน้นที่ 2 เด้อ เพิ่นว่าจังซั่นนะครับ 2 ก็จะมีนะครับ 24 25 26 นะครับ แล้วก็ 21 นะครับ ถ้า 3 นะพี่น้องก็จะมี 34 36 นะครับ ที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราของเรามาเทียบชนลองดูพี่น้องนะ เทียบชนลองดู เผื่อเราจะได้โชคกันบ้างนะครับ ชุดนี้นะครับ แน่ๆ อยู่แล้วชน 15 16 นะ เอาผมจะแต้มสีไว้เด้อพี่น้อง ตัวที่มันชนนะ 15 เอ้ย นี่ 15 16 นะ 15 16 7 ไม่มี 0 ไม่มี 9 ไม่มี นี่นะพี่น้องนี่ ชนแล้ว เอาทุกตัวชนที่ 0 กับ 1 นะ นี่ก็ 1 มี 1 เอาฉะนั้นนะครับ ให้พี่น้องเล็งไว้เลยนะครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ระวังระวังกันไว้ด้วยนะครับ นี่เนาะ มี 4 ชุดนะครับ เรียงตามสูตรก็จะมี 2 นะครับ 2 ก็จะเป็น 24 25 26 แล้วก็ 12 นะครับ เมื่อจับมาชนของเรานะครับ ชนมากๆ ก็คือ 4 คู่นี้นะครับ จะมี 15 16 25 26 นะครับ ลาวพัฒนานะครับ วันจันทร์ที่ 8 นะครับ เจ็บคอพี่น้องขออภัยนะครับ สุ้มเสียงไม่ค่อยดี บางครั้งก็เบานะครับ จังใดก็ให้เฮงให้ปังคือเก่าพี่น้อง โฟกัสที่ตัวเลขแล้วกันนะครับ ของเลขมีที่มานะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ หมานๆ โชคดีสุผู้สุคน ร่ำรวยร่ำรวยครับผม